พระอภิธัมมัตถสังคหะปริเฉทที่ 2 เจตสิกสังคหวิภาค เจตสิกคืออะไร เจตสิกเป็นปรมัตถธรรมอย่างหนึ่งในจำนวนปรมัตถธรรม4อย่างคือจิต เจตสิก รูป และนิพพาน เจตสิกเป็นธรรมชาติที่อาศัยจิตเกิด จิตตานิสิตาลักขณัง เจตสิกที่อาศัยจิตเกิดขึ้นนี้ไม่เหมือนกับต้นไม้ที่อาศัยพื้นแผ่นดินเกิด เพราะพื้นแผ่นดินกับต้นไม้นั้น พื้นแผ่นดินเป็นฐานรองรับ และต้นไม้ตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดินที่รองรับนั้น ซึ่งพื้นแผ่นดินจะต้องปรากฏขึ้นก่อน เพื่อเป็นฐานรองรับให้ต้นไม้เกิดภายหลัง และการเกิดขึ้นของต้นไม้นั้นก็เป็นคนละส่วนกับพื้นแผ่นดิน คือต้นไม้ตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดิน เจตสิกที่อาศัยจิตนั้นมีสภาพเหมือนอาจารย์กับศิษย์คือทั้งอาจารย์และศิษย์ปรากฏขึ้นพร้อมกันคือมีอาจารย์ก็ต้องมีศิษย์หรือมีศิษย์ก็ต้องมีอาจารย์ถ้าเว้นอาจารย์เสียแล้วศิษย์ย่อมมีไม่ได้หรือถ้าเว้นศิษย์เสียแล้วอาจารย์ก็ย่อมมีไม่ได้เช่นเดียวกันจึงย่อมกล่าวได้ว่าธรรมชาติของเจตสิกนั้นเกิดพร้อมกับจิตหรือประกอบกับจิตเป็นนิจดังวจนะ ถะว่าเจตสิภวังตถายะตะวุติตายาติเจตสิกังวาเจตสายุตตาเจตสิกาแปลความว่าธรรมชาติที่เกิดกับจิตมีความเป็นไปเนื่องด้วยจิตนั้นหรือธรรมชาติที่ประกอบกับจิตเป็นนิจชื่อว่าเจตสิกในอภิธรรมาวาถาระท่านแสดงไว้ว่าจิตเตนะยุตตาเจตสิกาวาจิตเตนะภวาเจตสิกาแปลความว่าสภาวะที่ประกอบกับจิตหรือสภาวะเกิดในจิตเรียกว่าเจตสิก อาการที่เจตสิกประกอบกับจิตนั้นเรียกว่าเจโตยุตตาลักขณังคือการประกอบที่บริบูรณ์ด้วยลักษณะ4ประการคือเอกุปปาทะเกิดพร้อมกับจิตเอกานิโรธาดับพร้อมกับจิตเอกาลัมพนะมีอารมณ์เป็นอันเดียวกับจิต เอกวัตถุกะอาศัยวัตถุอันเดียวกับจิตดังคาถาสังคหะมีแสดงไว้ว่า 1. เอกุปปาทานิโรธาจะเอกาลัมพะนาวัตถุกาเจโตยุตตาทวิปัญญาสาธรรมาเจตสิกามตาแปลความว่าธรรมชาติใดที่เกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิตมีอารมณ์อันเดียวกับจิตและอาศัยวัตถุอันเดียวกับจิตธรรมชาตินั้นชื่อว่าเจตสิกมีจำนวน52ดวง ลักษณะพิเศษของเจตสิกปรมัตถ์เจโตยุตตลักษณะดังคาถาสังคหานั้นเป็นลักษณะที่เจตสิกประกอบกับจิตหรืออาศัยจิตเกิดขึ้นส่วนลักษณะพิเศษของเจตสิกปรมัตถ์นั้นก็มี4ประการเช่นกันเรียกว่าลักษณะทิจตุกะของเจตสิกซึ่งมีดังนี้คือจิตตานิสิตาลักขณังมีการอาศัยจิตเกิดขึ้นเป็นลักษณะอวิโยคุปปา ทานะระสังมีการเกิดร่วมกับจิตเป็นกิจ เอกาลัมพานะปัจจุปัฏฐานังมีการรับอารมณ์อันเดียวกับจิตเป็นผล จิตตุปาทาปาทัฏฐานังมีการเกิดขึ้นแห่งจิตเป็นเหตุใกล้ จิตและเจตสิกต่างก็เป็นนามธรรมด้วยกันจึงประกอบเข้ากันได้สนิท โดยที่จิตนั้นเป็นธรรมชาติรู้อารมณ์และเจตสิกเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งจิตให้รู้อารมณ์เป็นไปต่างๆตามลักษณะของเจตสิก แม้เจตสิกจะเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งจิตก็ตาม แต่ก็ต้องนับว่าจิตเป็นใหญ่หรือเป็นประธานเพื่อให้เจตสิกได้ปรุงแต่ง หรือเพื่อให้เจตสิกอิงอาศัยจิตเกิด จิตและเจตสิกที่ประกอบเข้าด้วยกันนี้เรียกว่าสัมปยุตตธรรม จำนวนของเจตสิกในปริเฉทที่ 1ได้กล่าวถึงจิตทั้งหมดมีจำนวน 89 หรือ 121 ดวงที่จำแนกจิตออกไปเช่นนั้นไม่ได้จำแนกโดยสภาวะลักษณะของจิต แต่จำแนกโดยอาศัยการปรุงแต่งของเจตสิกที่เกิดพร้อมกับจิตเป็นต้นนั้น จึงทำให้จิตมีความสามารถในการรู้อารมณ์พิเศษแตกต่างจากการออกไป เช่นรู้ในเรื่องของกามเรื่องของรูปฌานอรูปฌานและรู้นิพพานอารมณ์ด้วยเหตุนี้เองจึงจำแนกจิตออกไปได้ถึง 89 หรือ 121 ดวง แต่การนับจำนวนเจตสิกไม่เหมือนกับการนับจำนวนจิตดังกล่าวนั้น เพราะการนับจำนวนเจตสิกนับตามสภาวะลักษณะของตนของตนโดยเฉพาะ ซึ่งสภาวะลักษณะของเจตสิกมีทั้งหมด 52 ประเภท จึงนับจำนวนเจตสิกทั้งหมดได้ 52 ดวง